อยากเรียนกับอาจารย์แม้วมาตั้งนานแล้ว ในคลาสเนี้ยถือว่าได้แล้วก็เอาไปต่อยอดได้อีกทำให้เราแก้ไขได้ คือพอสอนแบบนี้เรารู้สึกสนุกอะค่ะ
ไอ้คาดหวังอย่างแรกก็คือความรู้ค่ะ แน่นมาก คือไม่เคยอ่านหรือว่าศึกษาด้านนี้มาก่อน มาเรียนด้วยความอยากรู้ค่ะ
อืมครับ
การที่ได้ test ตอนเรียนเลยเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจแล้วเราได้เห็นภาพ
ครับ
ชอบส่วนที่เป็น Workshop รู้สึกว่าเหมือนสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดก็คือจะได้รู้ว่าเรา ทำเป็นหรือเปล่าเราทำได้จริงไหมอะไรเงี้ย
ไม่มีความรู้เลยคือแบบติดลบเลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเวลาดูฮวงจุ้ยนะคะก็ดูตามอินเทอร์เน็ตอะค่ะเนี่ยค่ะแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยก็คือ
อืม ครับ
ได้ความรู้เยอะมากคือปุ๊กรู้สึกว่าเวลามันเดินเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันค่อยๆค่อยๆเข้าหัวไปอะค่ะ
ครับ
ตั้งใจหาคอร์สเรียนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนี่ยมานานมาก ปัจจุบันเนี่ยเบียร์ทำงานเกี่ยวกับอสังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเรื่องพวกนี้มันจริงๆมันก็จำเป็นมาก ไม่เคยศึกษาลึกๆหรือเรียนจริงๆจังๆเหมือนเริ่มจับจุดได้ อาจจะเป็นเพราะ Workshop ด้วยมันอาจจะแบบเหมือนเอาทุกอย่างมา mix กันแล้วก็เห็นภาพรวม
ได้อะไรเยอะมากจากสิ่งที่ได้เรียนนะคะ แล้วก็จะได้เอาไปใช้ต่อๆได้เรื่อยๆเอาไปแนะนำคนอื่นได้อะไรเงี้ย
อืม